กว่า10 ทศวรรษมาแล้ว ที่กองทัพภาคที่ 3 ก่อกำเนิดขึ้น เพื่อทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยบนแผ่นดินหัวขวานของไทย เริ่มจากกองทหารประจำการในเขตภาคเหนือ ซึ่งล้วนเป็นทหารกล้าผู้ทำศึกได้ชัยชนะจากการปราบกบฏเงี้ยวที่เมืองแพร่เมื่อปีพุทธศักราช 2445 หน่วยทหารแห่งนี้ได้พัฒนาปรับปรุงศักยภาพมาโดยตลอด และใช้ชื่อว่า กองทัพภาคที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2501 เป็นกำลังรบหลักของชาติที่รับผิดชอบภาคเหนือทั้งหมด ที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 อยู่ภายในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นที่มั่นแรกของหน่วย อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังจันทร์ สถานที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของไทย เป็นสถานที่ฝึกไพร่พลเพื่อเตรียมกำลังไว้กอบกู้เอกราชของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2112 ณ ผืนแผ่นดินนี้จึงมีประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจ และที่สำคัญ ทหารแห่งกองทัพภาคที่ 3 ยังดำรงจิตวิญญาณนักรบไทย เทิดทูนชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ทำหน้าที่ปกป้องรักษาแผ่นดินไว้อย่างมั่นคง เยี่ยงบรรพชน ปีพุทธศักราช 2461 ประเทศไทยได้ส่งกองทหารอาสาเข้าร่วมรบในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่ 1 ณ ทวีปยุโรป ซึ่งกำลังพลจากกองทัพภาคที่ 3 ได้เข้าร่วมด้วย ผลการรบทำให้ชาวโลกประจักษ์ในความสามารถของทหารไทย สร้างเกียรติประวัติให้ประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง สมดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่เหล่าทหารอาสาก่อนเดินทางไปราชการสงครามว่า ประเทศสยามจะขึ้นเสมอและเทียมกับชาติอื่น ในช่วงปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2488 ประเทศไทยเกิดกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส จากนั้นไม่นานก็เข้าสู่สงครามมหาเอเชียบูรพาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารทุกหมู่เหล่าได้ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลังสามารถ โดยเฉพาะทหารในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการรบในรัฐฉานหรือสหรัฐไทยเดิม ผลการรบสำเร็จดีเกินคาด กำลังทหารไทยสูญเสียน้อยที่สุดแต่ท่ามกลางภาวะสงครามซึ่งเต็มไปด้วยความลำบากและขาดแคลน ทหารบางส่วนเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วต้องเดินเท้าตามไม้หมอนรางรถไฟกลับภูมิลำเนา ยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลยังขาดแคลนงบประมาณจึงสั่งลดกำลังทหารอย่างเร่งด่วน ทำให้ทหารจำนวนไม่น้อยต้องกลายเป็นคนไร้อาชีพ อย่างไรก็ดีในช่วงปี 2508 ถึง 2528 เมื่อประเทศต้องเผชิญกับสงครามเย็น ปัญหาการแผ่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ซึ่งสั่นคลอนความมั่นคงของชาติ มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือพคท.เป็นแกนนำ ทหารทุกหมู่เหล่าก็ได้ร่วมกันทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอย่างสมศักดิ์ศรี ในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งภูมิประเทศเหมาะกับปฏิบัติการของฝ่ายคอมมิวนิสต์จึงมีฐานที่มั่นใหญ่ของพคท.หลายแห่งในจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก แล้วรอยต่อระหว่างพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลย กองทัพภาคที่ 3 จึงต้องทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งและอดทน ปัญหาสำคัญคือพคท.สร้างแนวร่วมจากชาวบ้านในท้องถิ่นจัดตั้งเป็นกองกำลังติดอาวุธเพื่อปะทะโจมตีเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างรุนแรง กว่าสถานการณ์จะสงบลงผู้หลงผิดยอมกลับตัวกลับใจเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ทหารต้องปฏิบัติการรบควบคู่กับใช้ยุทธศาสตร์การเมืองนำการทหาร อีกทั้งเป็นชัยชนะที่ต้องแลกด้วยชีวิตทหารเป็นจำนวนมาก ภารกิจสำคัญอีกประการที่เป็นเกียรติเป็นความภาคภูมิใจของทหารกองทัพภาคที่ 3 ก็คือ การได้ทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาทในโครงการตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่แรกบุกเบิกจนปัจจุบันมี 43 โครงการซึ่งล้วนเป็นการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพึ่งพาตนเองได้ นอกจากนั้นการร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อความมั่นคงของชาติอาทิปัญหาตามแนวชายแดน ปัญหาชนกลุ่มน้อย การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและปัญหายาเสพติด ล้วนเป็นภารกิจที่กองทัพภาคที่ 3 รับผิดชอบอย่างเต็มกำลังสามารถ จากแรกก่อตั้งหน่วยจนถึงปัจจุบัน ภารกิจสำคัญต่างๆของกองทัพภาคที่ 3 สัมพันธ์กับความมั่นคงของประเทศ เป็นเหตุการณ์สำคัญของชาติที่สาธารณชนพึงมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ กองทัพภาคที่ 3 จึงได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเผยแพร่ สอดรับกับพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานในพิธีสวนสนามหน่วยทหารรักษาพระองค์ เมื่อ 3 ธันวาคม 2523 ความว่า การใดที่ทหารมีความรู้ ความสามารถจะช่วยเหลือ แนะนำสนับสนุนใด จะต้องถือเอาเป็นภาระที่จะต้องร่วมมือทันที ทหารคนใด เหล่าใด ปฏิบัติได้ดังนี้ จะได้ชื่อว่า เป็นทหารแท้